ช้างน้อยช้างน้อยซอยซาช้างน้อยช้างน้อยซอยซา ผ้าของสุรินทร์เป็นผ้าที่เนื้อละเอียด เนื้อละเอียดและลายเขาละเอียดมากนี่ลายเขาละเอียดมาก สวัสดีค่ะ เรามาสุรินทร์ครั้งที่สอง โครงการเที่ยวด้วยกัน เรามาเยี่ยมป้าเต่าพี่สาวไม่สบาย ก็เลยแวะมาเยี่ยมนอนที่ทองธารินทร์เหมือนเดิม แต่คราวนี้มาชั้น 11แน่สูงลิ่วเลย เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลยนะคะ เข้ามาเข้ามา อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำเหมือนเดิมห้องน้ำก็เหมือนเดิมมีซิงค์น้ำห้องน้ำที่อาบน้ำ ก็มีตู้เย็น มีกาแฟ ช้างน้อย นี่ช้างน้อย ยายชอบช้างน้อย ช้างน้อยช้างน้อยซอยซาช้างน้อยช้างน้อยซอยซา อันนี้หัวเขา หัวช้าง อันนี้ตัวช้าง อันนี้เตียง เตียงนอนแล้วก็นอน3 คน มา3 คนแล้วก็นอน3 คน แล้วก็มีโทรทัศน์มีอะไรต่ออะไร มาตรงนี้ มาตรงนี้โอ้โหสูงหน่อยชั้น 11เนี่ย มองเห็นวิวของ เมืองสุรินทร์เลย จ้ะแค่นี้ละ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยม พี่สาวแล้วนะที่โรงพยาบาล สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองเยี่ยมพี่สาวเลยแวะนอนที่โรงแรมทองธารินทร์ที่ทองธารินนี่สะอาดเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งของสุรินทร์เลยนะเขามีที่ขายของเยอะแยะวันนี้ลงมาทานอาหารกันจะรีวิวเรื่องอะไรเรื่องผ้าไหม ผ้าไหมของสุรินทร์นี่สวยมากสวยจริงๆจะไปดูว่ามันแพงไหม มาตามยายมา อันนี้นะคะเขาเรียกมัดหมี่ มัดหมี่เชิง ราคาก็เนี่ย 3,550 สวยเชียวละสวยผ้าของสุรินทร์เป็นผ้าที่เนื้อละเอียด เนื้อละเอียดและลายเขาละเอียดมากลายเขาละเอียดมาก เนี่ยแล้วมาชิ้นนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยอันนี้ก็นุ่งอันนี้เป็นบางทีมันเป็นไหมลูกแก้ว ไหมลูกแก้วเป็นตาตาสี ตารางสีนี่ก็เรียกไหมลูกแก้วแล้วก็เนี่ยก็แต่งสวยเป็นกระโจมเป็นกระโจมแล้วก็ผ้านุ่งก็สวยผ้านุ่งนี่ก็ราคา 2,200 2,200 สวยมาก นี่ก็มัดหมี่เหมือนกันน้ำตาลเหลืองเขียว เนี่ยสวยแล้วอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกประเกือม ประเกือมหมายความว่าสร้อยของชาวสุรินทร์เนี่ยประเกือม นั้นนี่สี่เส้นหนึ่ง4,500 4,500เส้นนี้เส้นนู้นก็2,900เองเส้นเล็กเล็ก2,900เส้นใหญ่ เขาใส่กับผ้าไหมเนี่ยประเกือมอันนี้งาช้างนะคะ งาช้างงาช้างแท้นะคะไม่ใช่งาช้าง นั่นธรรมดางาช้างแท้แต่ของทองธารินเขานาน เป็นโรงแรมที่นานมากตอนนั้นเขายังไม่นั่นอันนี้กำไรนะคะ กำไร590 590กำไรก็ไม่แพง590ก็ไม่แพง ได้เอาสักอันไหม เอากำไรสักอันนะลูก
เขาบอกว่าเป็นกำไลกระดูกช้าง
กระดูกช้าง สวยเชลลูกสวยมากสวยมากอันแหวนแหวนก็เหมือนกัน แหวนก็แหวน แหวนกำไลกระดูกช้างที่รูปช้างกำไลกระดูกช้างเม็ดมะยมอะไรกันเล็กๆของเขาเขามีสวยมากน่าซื้อไม่แพง น่าซื้อได้เอาไม้แม่ซื้อให้อันนึง แต่เป็น เขาสมัยก่อนก็ถือว่าถ้ามีอะไรเกี่ยวกับช้างเนี่ยมันเป็นวัตถุมงคลที่เราทำให้เราแคล้วคลาด เกียรติบัตรนี่แสดงว่าโรงแรมทองธารินเนี่ยได้ สืบสานวัฒนธรรมไทยใส่ผ้าไหม โครงการเขาได้เกียรติบัตรเขาสวยมากเลยเนี่ยสวยดูนี่อันนี้เขาขายนะคะเขาขายใครอยากได้ชอบเรามาพักโรงแรมแล้วเราก็ดูผ้าไหมสวยๆเนี่ยเราจะมีมัดมีมั่งมีโฮลมั่ง มีอะไรต่ออะไรที่เขาเรียกตามภาษาบ้านยายอ่ะ บ้านยายเนี่ยส่วนมากก็เนี่ยอันนี้ก็สวยอันนี้เป็นของผู้ชายอันนี้เป็นของผู้หญิงนี่ผ้าไหมก็สวยวันนี้เราจะไปทานข้าวกันเราจะไปดูซิว่า ทานข้าวมีอะไรบ้าง ไปกันไปดูกันตามยายมาตามยายมา อันนี้ก็เคาน์เตอร์ทานพวกกาแฟสั่งทางนู้นมานั่งทานตรงนี้ได้อันนี้ของฝาก อันนี้แผนที่ของจังหวัดสุรินทร์ว่ามีอำเภออะไรวะนะอุทยานพนมสวายพนมแปลว่าภูเขา พนมภาษาพนมสวายอันนี้ปราสาทบ้านไพร อำเภอปราสาทอำเภอปราสาทที่เราจะไปทางเขมรเนี่ยไปกาบเชิงนี่ไปเส้นทางนี้ไปกาบเชิงตลาดสองแผ่นดินไปช่องจอมเนี่ยประตูเนี่ยแล้วก็ไปนู่นบัวเชษ ก็ลงเขมรได้ เนี่ยแผนที่ของ ไปแล้วจะรู้รู้อยู่แล้วจะรักเนี่ยอันนี้ของฝากนะคะอันนี้แผนที่ของจังหวัดสุรินทร์ของฝากก็มีหมูหยอง5 ดาว หมูหยอง5 ดาวแล้วก็มี ถั่วทุบทุบถั่วทุบทุบอันนี้กุนเชียง กุนเชียง กุนเชียงไก่ อันนี้กุนเชียงปลากราย กุนเชียง160 บาท160 บาท
ไม่ต้องไปตลาด
ไม่ต้องไปตลาดเราซื้อของฝากตรงนี้เลยนี่ปลาเล็กปลาน้อยปลาสามกรอบ อันนี้กล้วยกวน อันนี้น้ำพริกนรกกุ้ง3 กระปุกร้อยก็น่าซื้อนะ3 กระปุกร้อยเนี่ยปลาดุก กุนเชียงอันนี้โอ้อันนี้สมัยก่อนนี่จะมีชื่อมากที่ยายเด็กๆอาจจะชอบมากเลย เนี่ยผักกาด หัวผักกาด ตราสามพึ่งเขามีชื่อมาตั้งนานแล้วตราสามพึ่งเนี่ย อันนี้ใช้โบสีดำ ไว้ทานกับข้าวต้มอร่อยอันนี้ข้าว อันนี้ข้าว อันนี้ข้าวมันจะแบกยังไงไม่ได้เอารถมารถไฟ แบกไม่ไหวไป ทานข้าวกันมาไปทานข้าวกันพี่ตั้มมา พี่ผักข้าวต้มเครื่อง พี่ตั้มมันชอบข้าวต้มคุย อันนี้เช้าพวกขนมปังก็มีเนี่ยขนมปังพี่ตั้มมันเอามาน่ากินกันนะของพี่ตั้มเขา